เมย์
เรามาหาอะไรทำกันดีไหมคะ
พี่เอก
แหม
อ่ะ
ที่หน้าวันหยุดฉันว่าจะไปเที่ยวทะเลฉันจะไปนอนชายทะเลให้หนำใจเลยนะเธอ
ฉันจะไปโบซะหน่อยไม่ไหวละ
เฮ้ยเดี๋ยว นั่นมันยายหนูนามอมแมมของเรานี่
แกนี่ไกลขนาดนี้แกยังสารแหน่เห็นเขาอีก
จะไม่พลาดเรื่องนี้เด็ดขาด
เยอะเยอะแก
เรื่องนี้ต้องขยายเรื่องนี้ต้องขยาย
รีบเลยรีบเลยรีบ
อืม นี่
โทรเลยแก
อยู่แล้วไม่พลาดหรอกอย่า
ฮัลโหล
ไฮแม่ เห็นภาพที่ฉันส่งไปแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม เห็นละ แต่ นี่มันก็ธรรมดาไหมอะที่ยายนี่จะคบกับผู้ชายอะ
ธรรมดาที่ไหนล่ะแก อยากเล่าอยากเล่าอยากเล่า
ไม่อยากฟัง
นี่ไม่ฟังก็ต้องฟังฉันจะบอกให้นะผู้ของยายหนูนาเนี่ยทั้งเปย์เก่งเบ่งน้อยและที่สำคัญนะ มีอะไรก็เปย์ให้ยายหนูนาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนนาฬิการถอุ้ยอะไรเยอะแยะมากมายเลย เธอมีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าแต่ยังไม่ได้เล่าให้พวกฉันฟังเพิ่มไหม
ไม่มี
จริงๆเหรอ เมื่อวานเธอไปไหนมา
ไปช้อปปิ้งไง แล้วก็ ไปกินข้าว
แล้วไงต่อ
อ๋อ แล้วก็ กลับบ้าน
หนูนา เอาดีๆ
โห หนูจริง หนูจริงจะอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะ
ก็อยากรู้ไงเมื่อวานเธอไปกินข้าวกับใครมา
นึกไว้แล้วเชียร์ ว่าต้องอยากรู้เรื่องผู้ชายใช่ไหม <laughs> ก็เมื่อวานไปกับพี่เอก แฟนหนูนาเองแหละ
ยายหนูนามอมแมมมีแฟน
งั้นอย่างนี้ก็ต้องเลี้ยงฉลองหน่อยสินะ
อืม
โอเคเลย
โอเคฉลองเลยเหรอ
เอาดินิดนึง
ฉลอง
ดูสิเนี่ยเมาขนาดนี้จะไหวไหมเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสินะจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้จิงโกะก็มีธุระต่อพอดีค่ะพี่เอกหนูนายายเมย์ ขอกลับก่อนนะ
จะกลับก็รีบกลับบิดจนตัวม้วนแล้วเนี่ย
ฉันอยากกลับที่ไหนแล้วฉันก็พูดไปแบบนั้นแหละ
จริงๆเลยแกเนี่ย
เธอไม่อยากกลับเธอก็นอนนี่เลยสิเดี๋ยวเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยฉันอบให้
แล้วฉันจะใส่ชุดอะไรล่ะ
เดี๋ยวฉันน่ะจะยืมผ้าขาวม้าพี่เอกให้แกใส่
ว้ายฉันไม่ถนัดใส่ฉันถนัดดม
จิ้น
เสียดายจริงๆเลยถ้าฉันไม่ติดงานนี่นะฉันนอนนี่ละเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้านะพี่เอกนะจะมาขอค้างด้วย
ได้เลยได้เลยนะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ
แต่ว่า ยายเมย์เมาขนาดนี้จะกลับยังไงเนี่ย
เดี๋ยวฉันดูแลมันเอง
ฝากไว้ด้วยนะ
กลับกันนะพี่เอกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะคะ
แก้ววางไว้
เหรอคะแหม
แกนี่ตลอด
นิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยพี่เอกเนี่ย
นึกว่าแก้วหายบ่อย
กูปรับ
เอาไงอะคุณ
ก็เดี๋ยวคงต้อง พาขึ้นไปนอนบนห้องอะพี่เอก
มาแล้ว
โอ้ย
ระวัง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 
เมาอะไรขนาดนั้นเนี่ยเมย์
ระวังระวังจ้ะ
เดี๋ยวฉันว่าฉันเช็ดตัวให้แกดีไหมอะจะได้สบายสบายตัวเนาะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรา อยากอาบน้ำสระผมอะ
เออ ไหวปะเนี่ยจะไปอาบน้ำสระผม
ระวังระวัง
อุ๊ยอุ๊ย จะไหวไหมเนี่ย
ยืนยังไม่ไหวเลยฮะ
นั่งก่อนเถอะ
ไหวไหวเราโอเคเราแค่อยากได้เกลือแร่กับวิตามินน่ะพอดีพรุ่งนี้เรามีประชุมด้วยอะ
งั้น เดี๋ยวฉันไปซื้อให้นะ
ไปเดี๋ยวพี่พาไป
อุ๊ย พี่เอกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูนาไปซื้อเองดีกว่า แต่ว่าพี่เอกช่วยลงไปเก็บของข้างล่างให้หน่อยนะคะเดี๋ยว
ได้
นอนดึกโอเคเธอพักนะเดี๋ยวมาจ้ะ
ไป สาวๆเนาะล่ะ เมย์ เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องเมย์พักผ่อนนะครับ
ขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เออ คือว่าเมย์ไม่อยากอยู่คนเดียวอะค่ะ
ก็เดี๋ยวหนูนากลับมาเนี่ยให้หนูนาอยู่เป็นเพื่อนไงครับ
แต่ว่าอีกนานกว่าหนูนาจะกลับอะเมย์ว่าเรามาหาอะไรทำกันดีไหมคะ
เม เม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 เดี๋ยวก่อนเมเมเดี๋ยวเมเม
พี่เอก
ทำไมเธอไม่เคาะประตูก่อนล่ะหนูนา
ทำไมต้องเคาะนี่บ้านหนูนานะ
พี่เอกขาหนูนาไม่มีมารยาทเลยค่ะ
หนูนาพี่ว่า
หนูนาต้องตัดสินใจใช่ไหมคะ
เออ คือเธอกำลังเข้าใจผิดนะคือฉันกับพี่เอกเราไม่ได้มีอะไรกันอย่างที่เธอคิดนะ
เมย์ ฉันกับเธอก็เป็นเพื่อนกันมานานนะ แล้วฉันก็รู้จักเธอดีพอๆกับที่รู้จักตัวเองเลยล่ะ
แต่ว่าเธอกับพี่เอก
ไม่เกี่ยวกับพี่เอก มันเป็นเรื่องของฉันกับเธอละเมย์
พี่เอกนี่มันอะไรกันคะคือพี่จะมาทำเรื่องเล่นๆอย่างนี้กับเมย์ไม่ได้นะคะ
ผมทำอะไรล่ะครับ
ก็พี่
ผมแค่มาพันข้อเท้าที่แพงให้คุณ แล้วก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้นี่
นี่พี่ไม่คิดจะรับผิดชอบเมย์เลยเหรอคะ
รับผิดชอบเลยครับ <laughs> ตลกแล้วครับ นี่คุณคิดทำอะไรอะคุณเมย์ หนูนา เป็นอย่างที่พี่บอกใช่ไหม ว่าเพื่อนหนูนาเนี่ย เขาแกล้งเมา เขามีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ ทีนี้เชื่อพี่หรือยัง
ใช่แล้วค่ะ
ดี ทีนี้ก็คุณละ คุณเมย์ ผมเป็นสามีหนูนา และผมก็รักหนูนามาก ผมไม่เคยคิดทำผิดต่อเธอ นี่มันชีวิตครอบครัวของเรา คุณจะมาทำแบบนี้กับครอบครัวเราไม่ได้ ถ้าคุณอยากเอาชนะ คุณเอาชนะความชั่วที่อยู่ในหัวสมองคุณก่อนดีกว่าไหม คืนนี้ก่อนนอนเนี่ย คุณช่วยคิดทบทวนหน่อย ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาแบบนี้ได้ยังไง ถ้าคุณยังคิดไม่ได้ คุณก็เลิกคบกับหนูนาไปเถอะ
ฉันไม่มีเพื่อนอย่างเธอเมย์
ไป
หนูนาเดี๋ยวก่อน